Welcome back to the The Auto Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของรถที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง นั่นคือ New Next Generation สองพันยี่สิบหก Isuzu V-Class หก คูณ หก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความดุดัน ทรงพลังและเปลี่ยนภาพลักษณ์รถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมไปอย่างสิ้นเชิง การเปิดตัวครั้งนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเพราะนี่คือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของรถ เอ็ม พี วี ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน หก ล้อเป็นครั้งแรกจาก Isuzu ไซภายนอกของ Isuzu V-Class หก คูณ หก ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดให้ดูแข็งแกร่งและภูมิฐานมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ที่เน้นเส้นสายทรงเหลี่ยมชัดเจน ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix อัจฉริยะที่ปรับตามการเลี้ยวและให้ความสว่างคมชัด กันชนดีไซน์ใหม่เพิ่มช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วหุ้มยางออฟโรดเต็มรูปแบบพร้อมซุ้มล้อที่กว้างกว่ารุ่นปกติเพื่อรองรับระบบ หกคูณ หก ที่ถูกติดตั้งไองอโดยสารภายในยังคงเน้นความหรูหราและกว้างขวางเช่นเดิม แต่ถูกปรับโฉมให้ดูสปอร์ตและล้ำสมัยมากขึ้น เบาะหนังแท้คุณภาพสูงแบบกัปตันซีทพร้อมระบบนวดระบายอากาศและปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบห้า นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose สร้างบรรยากาศระดับโรงภาพยนตร์บนท้องถนน ผู้โดยสารแถวหลังยังได้จอความบันเทิงส่วนตัวและระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนเพื่อความสะดวกสบายสูงสู่หัวใจสำคัญของรุ่นนี้อยู่ที่สมรรถนะการขับเคลื่อน Isuzu V-Class หก คูณ หก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรกำลังสูงสุดกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ถูกปรับแต่งพิเศษเพื่อรองรับระบบขับเคลื่อน หก ล้อใหม่ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะสามารถกระจายแรงบิดไปยังทุกล้อได้อย่างสมดุลทำให้รถรุ่นนี้สามารถลุยไปได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทรายโคลนหรือหินบอบอกันสะเทือนถูกออกแบบมาใหม่แบบ Heavy Duty พร้อมถุงลมปรับระดับอัตโนมัติเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนปกติและเสริมความแข็งแกร่งเมื่อต้องบุกตะลุยในเส้นทางออฟโรด ระบบเบรกดิสขนาดใหญ่พร้อมคาลิปเปอร์สมรรถนะสูงช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้บรรทุกเต็มกำลังงานนอเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu V-Class หก คูณ หก มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่รองรับโหมดออฟโรดทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง อีกทั้งยังมีระบบ Night Vision ที่ช่วยตรวจจับวัตถุในความมืดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากรถ เอ็ม พี วี ค่ายอื่นคือความสามารถในการผสมผสานระหว่างความหรูหราภายในห้องโดยสารกับสมรรถนะสุดแกร่งของระบบ หกคูณ หก ที่ปกติเราจะเห็นเฉพาะในรถกระบะหรือรถออฟโรดขนาดใหญ่เท่านั้น Isuzu จึงประสบความสำเร็จในการสร้างรถรุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการความพรีเมียมและคนที่หลงใหลการผจญภัยตั้งงอหมดนี้คือการเปิดตัว New Series สองพันยี่สิบหก Isuzu V-Class หก คูณ หก รถอเนกประสงค์สุดพิเศษที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับตำนานไว้ในคันเดียว หากคุณชื่นชอบการรีวิวครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The The Auto Car Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวถัดไปที่จะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน Welcome back to the The Auto Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของรถที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง นั่นคือ New Next Generation สองพันยี่สิบหก Isuzu V-Class หก คูณ หก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความดุดัน ทรงพลังและเปลี่ยนภาพลักษณ์รถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมไปอย่างสิ้นเชิง การเปิดตัวครั้งนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเพราะนี่คือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของรถ เอ็ม พี วี ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน หก ล้อเป็นครั้งแรกจาก Isuzu ไซน์ภายนอกของ Isuzu V-Class หก คูณ หก ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดให้ดูแข็งแกร่งและภูมิฐานมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ที่เน้นเส้นสายทรงเหลี่ยมชัดเจน ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix อัจฉริยะที่ปรับตามการเลี้ยวและให้ความสว่างคมชัด กันชนดีไซน์ใหม่เพิ่มช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ล้ออัลลอยขนาด